สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ชายแก่ครับช่างช่องชายแก่ channel ครับ มาอยู่ ตรงหน้าครับ ตรงหน้า ซีที่จะเฮ็ด เป็นอาณาจักร ของชายแก่ หลังวัยทำงานครับ หลังวัยทำงาน ก็คือตั้งใจไว้ครับ ก็คือสิมาใส่ชีวิตเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เนาะเลี้ยงไก่ เลี้ยงกบจังซี่นะครับ แล้วก็ปลูกผักสวนครัว ในชีวิต ก็คือช่วง หลังจาก หลังจากเป็นคนทำงานปกติแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่ เศร้าทำงานเศร้าทำงานก็ตั้งใจไว้ครับ ก็คือมันจะมีหลายหม่องครับ ก็คือ ตอนนี้เฮาก็แค่ถมที่แล้วก็ ขุดสาครับขุดสาเลี้ยงปลาครับ ตอนนี้กำลังเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาอยู่ สี่พันครับ ก็คือสี่ชนิดนะครับ ก็จะมีปลานิล มีปลานิลมีปลาไนครับนะมีปลานิลปลาไน
เดี๋ยว
ครับผมลุงเพิ่นเอาผักมาให้
ผักเกษตรก่อน
ครับผม
มันบ่ทันพอผัก เออ มันมาผักผักเกษตรอยู่ไหม
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวจะไปเก็บเอาเอาเงื่อนไปเก็บก่อน
ครับ
เอาเดินตา
ครับผม นี่แหละพี่น้องก็คือ อันนี้ผักปลอดสารพิษครับ อยู่ใน ทุ่งนาเขาเลย อยู่ในสาครับ อันนี้คือผักกระเฉดครับผักบุ้งครับผักบุ้งหน้า ผักบุ้งหน้าก็เก็บมานี่แหละครับอยู่นี่ก็เก็บมานี่แหละครับ ครับ เนี่ย ผักปลอดสารพิษครับพี่น้องปลอดสารพิษ นะ เอาไปกินได้แบบสำบายใจครับ เอาไปกินได้แบบสำบายใจก็คือเฮากะจิ พยายามเฮ็ดเกษตรปลอดภัยครับ เกษตรปลอดภัยอาจจะ เบิ่งสภาพครับ มันบ่ได้งาม เพราะว่าเฮา ก็คือเป็นเกษตรเกือบกับกึ่งๆอินทรีย์เลยครับ เพราะว่าใส่แต่ปุ๋ยคอก ขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายครับ เอามาเอามาเอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยเนาะพี่น้อง ในอนาคต ในอนาคตผมคิดว่าผมจะ เจาะบาดาลครับเจาะบาดาล เจาะบาดาลแล้วก็ คือ จะลง submerse ดี ซี ครับ submerse แบบใส่พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พลังงานทางเลือกครับ เฮากะสิลง submerse ลง ติดแผงโซลาร์เซลล์เพื่อสูบน้ำให้มันสูบน้ำเบิดมื้อเลยครับมื้อใดที่มีแดดก็สูบเบิดมื้อ ก็คือหน้าแล้งเฮาก็สิบ่ได้ห่วงครับ ว่าน้ำในสาเลี้ยงปลาเฮามันสิบกครับ เฮาก็สิให้มันสูบเบิดมื้อครับ แล้วเวลาปลูกผักปลูกผักเฮาก็สิเอาน้ำที่มันสูบกลางเว็นนี่แหละครับ หน้าแล้งเฮาก็ใส่แปลงผักเฮาได้เลยครับ แปลงผักเฮาได้เลยฝั่งทางนี้นะครับ ก็คือฝั่งฝั่งทาง ฝั่งทางทุ่งนานะครับเฮาก็ใส่ได้เลยครับพี่น้องเดี๋ยวสิแพนกล้องให้พี่น้องเบิ่ง ครับ อันนี้ก็คือทุ่งนาที่ ปลูกข้าวอยู่ครับพี่น้องปลูกผักนำเนี่ยปลูกผักแล้วก็ปลูกข้าวอะครับ กำลังแพนกล้องไปครับผม อ่าแล้วก็ปลูกข้าวอะครับ นี่ก็คือทางเข้ามาของเฮาครับ ทางเข้ามาของเฮาที่เฮาเฮ็ดเพิ่มครับ อ่า ก็เป็นทุ่งนาปกติแหละถึงนานานาหน้าเฮาก็เฮ็ดนาครับ ถึงนาเกี่ยวข้าวแล้วเฮาก็จะปลูกผักสวนครัว หรือว่าปลูกข้าวโพดจังซี่นะครับปลูกข้าวโพด แล้วก็เฮาก็บ่ต้องห่วงเรื่องน้ำครับเพราะว่าถ้าเฮา เจาะ เจาะบ่อบาดาลขนาดใหญ่สี่นิ้วหรือหกนิ้วจังซี่นะครับสี่ห้านิ้วหกนิ้วจังซี่แล้วเฮาก็ เอาแผงโซลาร์เซลล์มาติดนะครับแผงโซลาร์เซลล์มาติด เฮาก็บ่ต้องห่วงเรื่องน้ำแล้วที่นี่แต่มันก็ต้องลงทุนเบื้องต้นแน่นอนแน่นอนแหละครับพี่น้อง เนาะแล้วก็พอเรื่องทุนเรื่องน้ำเรื่องโซลาร์เซลล์แล้วผมก็จังสิเฮ็ดเถียงนาน้อยครับอยู่มุมใดมุมหนึ่งนี่ล่ะ แถวๆนี่ครับ อ่า มุมใดมุมหนึ่งเฮ็ดเถียงนาน้อยพอได้พอได้นอน พอได้นั่งพักเซามีแฮงแล้วก็นอนบางมื้อครับบางมื้อ อ่าเฮากลับมาไอ้ในสาเลี้ยงปลาครับพี่น้องสาเลี้ยงปลาที่ที่ปล่อยปลาไว้ ก็คือ ปลาที่เฮาปล่อยไว้ครับปลาที่ผมปล่อยไว้ก็คือ ปลานิลเนาะปลานิลปลาไน ปลาตะเพียนแล้วก็ปลานวลจันทร์ครับสามสี่ปลา สี่ปลาปล่อยไป ปลาไนนี่น่าจะหกเจ็ดร้อยตัวครับปลาตะเพียนก็ประมาณ สี่ห้าร้อยครับสี่ห้าร้อยห้าหกร้อยตัว ปลานวลจันทร์ก็ประมาณหกร้อยตัวครับส่วนปลานิลนี่ปล่อยปล่อยหน่อยนิดนึงครับประมาณสามสี่ร้อยตัวครับผม ก็เดี๋ยวจะไปหามาปล่อยอีกครับปลานิล ก็แต่ตอนนี้ปลานิลที่ปล่อยไปที่แรกนะปล่อยไปประมาณตัวละสองนิ้วนี่ครับขนาดสองนิ้วแต่ตอนนี้มันก็ใหญ่ขึ้นมาสามนิ้วกว่าแล้วครับปล่อยได้ประมาณเดือนหนึ่ง ครับอาหารธรรมชาติหลายครับจอกแหนเพียบเลยนะครับนะ เนาะพี่น้องก็คืออนาคตเฮาก็สิ หลังชีวิตการทำงานแหละครับพี่น้องก็สิมาใช้ชีวิตอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาจังซี่แหละครับแล้วก็สิใช้พลังงานทางเลือกก็คือแผงโซลาร์เซลล์ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเฮาก็อยู่บ่ได้ไกลจาก หมู่บ้านจากไฟ จากไฟฟ้าพื้นฐานเท่าใดดอกครับเพราะว่าจากนี้ไปหาไฟฟ้าพื้นฐานก็ประมาณ สี่ห้าร้อย เมตรครับก็ พอดึงได้อยู่พอซื้อสายมาก็ดึงไฟมาใส่ได้อยู่นะครับแต่ว่าเฮาก็สิลองเบิ่งว่าพลังงานทางเลือกนะสิมีประโยชน์ให้เฮาในระยะยาวส่ำใดนะครับเนาะอันนี้กำลังผมกำลังศึกษาเรียนรู้เรื่องโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์เรื่อง อ่าการใช้พลังงานทดแทนนะครับ เนาะกำลังศึกษาอยู่เดี๋ยว ปีหน้าครับหลังปีใหม่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วมันแล้งนะครับผมก็อาจจะมาเริ่มเฮ็ดแบบจริงๆจังๆแต่ว่า ทุนรอนเฮาก็สิค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไปครับเพราะว่าเฮาอาจสิทุนรอนบ่หลายนะครับ นะพี่น้องก็คือมื้อนี้ก็มารีวิวให้ให้ มาเว้าสู่ฟังซื่อๆว่าอ่า วางแผนเฮาวางแผนชีวิต หลังวัยเกษียณหลังวัยหลังวัยของคนการทำงานนะครับของการทำงานในหน้าที่ปกติ แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ท่งไร่ท่งนาเฮา อากาศดีครับพี่น้องอากาศดีท่งไร่ท่งนาถึงมันสิร้อนแหน่นิดนึงกับบ้านเฮาล่ะก็คือประเทศไทยเฮามันร้อนอยู่แล้วครับเป็นเป็นเมืองร้อนก็เป็นเรื่องปกติถ้าเฮาอยู่จนชินแล้วมันก็ ก็อยู่ได้ครับอยู่ได้นะก็คิดว่าอยู่ได้แหละนะครับ เนาะ แล้วก็พอดีผมไป มีโอกาสได้ขี่รถมอไซค์ไปเลาะ ก็เห็นบ่อกบครับเขาเจ้าก็เลี้ยงกบก็ ขายฮวก ขายกบน้อย ก็ขายดีอยู่เด้ครับพี่น้องผมก็อาจจะลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ครับลองเฮ็ดเบิ่ง แรกๆก็อาจจะลองจัก สี่ห้าบ่อจังซี้นะครับบ่ต้องหลาย เฮาก็สิลองไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าการเฮ็ดเกษตรนี่คือถ้าเฮาบ่เคยเฮ็ดมาเลยเฮาก็ต้องลองผิดลองถูกเนาะไปปรึกษาหา คนที่มีความรู้มี ที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนนะครับที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนนะเฮาก็ไปขอความรู้จากเพิ่นแล้วก็ขอคำแนะนำมา เนาะ ก็คิดว่าน่าจะพอไปได้ครับก็คือนี่คือการวางแผนใน อนาคตข้างหน้าสามปีสี่ปีข้างหน้าต่อไปครับ อ่าว่าเฮาสิ อยู่ในระบบการทำงานอีกโดนปานใดนะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอคลิปสั้นๆแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งเด็ดอยู่หั่นนะครับพี่น้องกะ กะ ขอจบคลิปเลยนะครับเนาะ รีวิวสั้นๆว่าวางแผนตรงนี้เฮาสิเฮ็ดหยังแน่นะครับนะในชีวิตเนาะ โอเคนะครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับ